รู้ไหมทำไมยุคนี้ต้องมีจี้ดาวนพเก้าของมารองพกไว้ติดตัว มาเริ่ม 1. เพราะเป็นจี้ที่ออกแบบขึ้นเฉพาะตัวอักษรทำให้เป็นทางลัดในการขอพรได้เฉพาะบุคคล ปังได้แบบ Fast Track ไม่ต้องต่อคิวนาน 2. เพราะดีไซน์ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นดาว ดาวที่เป็นตัวแทนของกลุ่มดาวนพเคราะห์ทั้ง 9 ที่ถูกรังสรรค์โดยช่างฝีมือคนไทยด้วยเทคนิคพิเศษ เพื่อให้อัญมณีทุกเม็ดออกมาสวยงามที่สุด 3. เพราะเป็นจี้ที่รวมเอาอัญมณี 9 ชนิดที่คัดโดย gemologist ทุกเม็ด ตามตำราโหราศาสตร์ไทยไว้ในชิ้นเดียว จะช่วยปรับชีวิตให้สมดุลขึ้น พร้อมช่วยเสริมสิริมงคลได้แบบรอบด้านเลยนะ 4. เพราะอัญมณีของมาลองเป็นอัญมณีจากธรรมชาติ เป็นพลังธรรมชาติที่ไม่ต้องผ่านการปลุกเสก 5. เพราะอัญมณีทุกเม็ดของมารอง ผ่านการ cleansing พลังไม่ดีมาให้เรียบร้อยแล้ว สามารถ set intention แล้วใส่ได้เลย 6. เพราะมารองมีของแถม ก็คือบทสวดมนต์เพิ่มพลังบุญเสริมพลังพลอยไปให้ เป็นบทสวดมนต์ที่รวมเอาวิธีการสวดมนต์อย่างถูกวิธี และได้พลังสูงสุดไว้ให้แล้ว 7. เพราะสินค้าของมารองมีรับประกันให้ 1 ปี สามารถนำกลับมาล้างทำความสะอาด และกลับมา recharging พลังงานได้ใหม่ตลอดอายุการใช้งาน รู้ขนาดนี้แล้วรออะไรอยู่คะ รีบพุ่งตัวไปช็อปกันเลยนะ แล้วใครอยากรู้ว่า cleansing and recharging หรือการ set intention คืออะไร คอมเมนต์มาได้เลย